ที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ เอาเลยครับคุณผู้ชมครับก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับคุณผู้ชมครับก็หลังจากที่ผมได้รีวิวไฟล์พาร์ทเป็นสินค้าสูงของเดือนกันยายนไปแล้วเนี่ยหลังจากนี้ก็จะมีของเดือนตุลาคมเข้ามาแล้วนะครับก็มีข้อมูลเข้ามาแล้วจะเป็นสินค้าสูงเกี่ยวกับอาลาดินนั่นเองนะคุณผู้ชมครับโอ้โหโคตรเท่เลยนะครับเรียกได้ว่าก็นั่นแหละเดี๋ยวนี้ก็คือเกี่ยวกับเป็นหุ่นยนต์เนี่ยเขาจะไม่เอาเข้ามาแล้วนะส่วนใหญ่จะเป็นแบบแนวคนแล้วแบบหนังแบบนิยายอะไรแบบนี้แหละเอามาเป็นสิทธิ์ขั้นสูงนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งสิทธิ์ขั้นสูงซีซั่นนี้ก็เหลือแค่13วันนะครับซึ่งซีซั่นถัดไปเนี่ยก็จะเป็นของเดือนอะไรเอ่ยนะจะเป็นของเดือนกันยายนนะครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นเกี่ยวกับสิทธิ์ขั้นสูงแมงป่องนั่นเองนะครับน่าจะเป็นไซเบอร์แมงป่องอะไรประมาณนี้แหละ cyber scorpion อะไรประมาณนี้แหละคุณผู้ชมครับบอกเลยว่าโคตรเท่นะครับโอ้โหเท่ทุกซีซั่นเลยนะครับเรียกได้ว่าก็สำหรับซีซั่นนี้เนี่ยตอนนี้มันมีท่าทางใช่ไหมสำหรับซีซั่นถัดไปของเดือนกันยายเนี่ยจะไม่มีนะครับแต่ก็เดือนตุลาที่ผมกำลังจะทำในคลิปนี้เนี่ยก็คือจะมีท่าทางนะซึ่งเป็นท่าทางที่เท่มากๆนะครับก็มีหลายๆคนเอาไปลงในช่อง TikTok ก็แบบเท่มากคุณผู้ชมครับบอกได้เลยว่าหลายๆคนชอบแน่ๆเลยสำหรับท่าทางใหม่นะครับคุณผู้ชมก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราจะพาไปดูพร้อมกันเลยเนี่ยบอกได้เลยว่าเท่จัดเลย ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่ามีร้านค้าโมโคกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมครับจะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี้ก็จะเป็นชุดตัวนี้เลยชุดนักวิ่งนะครับกลับมาแล้วนะคุณผู้ชมครับเอ้ย เอาว่ะคุณผู้ชมครับเราสามารถเลือกของที่เราอยากได้ในชุดนี้เลยโหมีแต่ชุดเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับผมมี ice wall ด้วยเววอลใหม่นะผมก็ต้องเอา ice wall ใหม่อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมยังไม่มีนะตัวนี้นะแล้วก็มีท่าทางเปาะแปะกลับมาแล้วนะครับอ่ะก็เป็นอะไรเดียตัวนี้ผมมีหรือยังไม่รู้กระเป๋าพังเตอร์นะครับผมไม่รู้นะครับแต่ก็ เอาอันไหนดีแหละคุณผู้ชมอ่ะอันไหนก็ได้ไปอันนี้ก็ได้ไปคุณผู้ชมครับก็จะเป็นแบบไหนเราไปดูดีกว่าอ๋อจะเป็นเริ่มต้นแค่9เพชรนะครับคุณผู้ชมครับนี่เดี๋ยวเรามาสุ่มกันดีกว่านะครับปั๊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 บอ่ะ ครั้งแรกคือดวงไม่ดีนะครับครับก็มาเล่นกันได้นะครับเป็นร้านค้าแฮกเกอร์โมโคนั่นเองนะครับก็ เริ่มต้นคือ9เพชรนะครับดวงดีสุดเดี๋ยวใครดวงดีที่สุดก็คอมเมนต์ด้วยหน่อยนะครับใครได้9เพชรคอมเมนต์หน่อยนะผมอยากรู้เหมือนกันว่ามีคนได้9เพชรหรือเปล่าสำหรับของรางวัลใหญ่ที่เราเลือกมาเมื่อกี้มีคนได้หรือเปล่าเนี่ย <laughs> อยากรู้เหมือนกันจริงๆนะครับก็กิจกรรมตั้งแต่วันที่19จนถึงวันที่25เนาะไปเล่นกันได้นะครับอ่ะก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงไฟล์พาสของเดือนตุลาคมหรือว่าอีกเดือนหนึ่งแล้วก็ถัดไปอีกเดือนหนึ่งนั่นเองนะครับไม่ใช่เดือนหน้านะครับของเดือนหน้าก็ไปดูได้ที่มุมขวาตัวไอเลยนี่ ไปดูได้นะครับโอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับไปกันเดี๋ยวเรามาดูวิดีโอประกอบกันดีกว่านะครับนี่มาถึงก็แบบใส่กันแล้วนะครับหยุดก่อนนี่เอาอาวุธไป ปุ๊บ เป็นตะเกียงนะครับนี่โจรหัวเราะเลยนะครับอะไรเนี่ยโอ้โหเสกคาถามาแล้วนะครับเรียบร้อยโอ้โหหงายไปเลยนะครับจังหวะนี้โจรโอ้โห สู้ไม่ได้อีกแล้วนะครับนี่โอ้โหเสกปืนมาได้ด้วยนี่น่าจะเป็นปืนอะไรคุณผู้ชมครับที่แบบอยู่ใน airdrop ได้เลยแล้วก็นี่เสกมาเป็นรถนั่นเองนะครับแล้วก็พุ่งไปชนโอ้โห ที่จัดเลยนะครับเรียกได้ว่านั่นแหละจะเป็นสินขั้นสูงเกี่ยวกับอาลาดินนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างคุณผู้ชมครับเปิดตัวไปก็อย่างเท่แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูของรางวัลกันเลยแล้วกันนะอันนี้เลยนะครับศูนย์ขั้นของสายเติมก็มาถึงก็ได้ skin รถมอเตอร์ไซค์ไปแล้วนะครับก็คือจะเป็น skin ที่เปิดตัวไปเมื่อกี้นั่นเองนะครับที่ตัวนางเอกหรือว่าชุดผู้หญิงของเราเนี่ยได้ขับนั่นเองนะครับเรียกว่าขับด้วยหรือเปล่าเรียกว่าซ้อนนั่นเองนะครับโอ้ ก็มาถึงก็ได้รถเลยนะครับศูนย์คันก็มาอีกแล้วสำหรับ skin มอเตอร์ไซค์โอ้โหใส่กันไม่หวาดไม่ไหวแน่คุณผู้ชมครับ และก็ต่อไปนะครับจะเป็นโปรไฟล์ของสายฟรีนะครับ5คันนะครับนี่ เท่มากเลยครับไม่รู้เป็นลายอะไรนะครับสีฟ้าๆนะครับต่อไปก็คือจะเป็นแบนเนอร์ของสายเติมนะครับนี่ ต่อมาก็จะเป็นเสื้อแขนยาวของผู้หญิงนั่นเองนะครับก็15คันของสายเติมนะครับก็ได้รับไปเลยเป็นเสื้อยืดแขนยาวตัวนี้เลยนะครับนี่เป็นไงบ้างคุณผู้ชมสวยไหมคุณผู้ชม ก็ธรรมดาพื้นๆเนาะต่อไปก็คือจะเป็นแบนเนอร์แล้วก็เสื้อยืดของผู้ชายนั่นเองนะครับก็จะเป็นธีมสีฟ้าสีขาวนะครับก็จะเป็นของผู้ชายนะตัวนี้ของสายฟรีด้วยสายฟรีก็ได้รับเสื้อตัวนั้นไปนั่นแหละคุณผู้ชมครับและชุดผู้หญิงที่รอคอยนะครับนี่เลยนะครับจะเป็นชุดผู้หญิงตัวนี้เลยนะครับชื่อว่าอะไรคุณผู้ชมครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับก็สวยไหมคุณผู้ชมคล้ายๆชุดแต่งงานเลยนะคุณผู้ชมดูดิ ก็สวยไหมคุณผู้ชมลองพิจารณากันดูนะครับแล้วก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับสำหรับชุดซีซั่นของเดือนตุลาคมนะนี่คือเป็นของผู้หญิงเนาะ50ขั้นนี่ก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับอุ้ยและต่อมามาอีกแล้วนะครับสำหรับ skin ปืนนะครับเป็น skin SPAS นะครับโอ้โหเอามาไม่หยุดนะครับเอามาทุกซีซั่นจริงๆเลยสำหรับ skin ปืนนะครับก็ไม่ได้ใช้อย่างเช่นเคยนะครับผู้ชมต่อมาก็คือจะเป็น skin กระเป๋านั่นเองนะครับผมก็เดาไม่ถูกว่ามันคืออะไรอะคุณผู้ชมครับเป็นแบบของอะไรมันคืออะไรคุณผู้ชมครับเป็นแบบที่เก็บเงินหรือเป็นที่อะไรผมก็ไม่มั่นใจนะครับเป็นแบบที่เก็บน้ำหรือเปล่านะครับแบบในทะเลทรายอะไรแล้วก็ใส่น้ำมาแบบนี้หรือเปล่านะครับดูรูปร่างผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะครับอันนี้ใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับมาอีกแล้วนะคุณผู้ชมครับสำหรับ skin ปืนนะครับนี่ก็ skin ปืนที่เปิดตัวนั่นแหละก็จะเป็นตัว M249 นะครับก็ปืนนี้ก็นั่นแหละมันไม่มี stack ไม่มีใครอยากใช้แล้วคุณผู้ชมครับก็ยังเอาใส่มาใน Fire Pass อีกแล้วนะครับแต่ว่านั่นแหละมันก็คุ้มแหละเติม150 บาทก็ได้แบบของโคตรเยอะมันก็คุ้มนั่นแหละก็ถือว่ามีประดับ ID ไปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมและอันต่อไปนะครับนี่จะเป็นโปรไฟล์แล้วก็นี่เลยนะครับจะเป็นท่าทางนะครับที่แบบสุดฮิตใน TikTok เลยนะครับนี่เต้นแบบโคตรเท่นะครับโอ้โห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  มันคนเดียวนะครับถ้าเต้นนี้โอ้โหโคตรสุดนะครับเรียกได้ว่าก็แบบมันเป็นท่าทางที่ยาวนานมากเลยครับนานกว่าตัว XM8 ที่แบบเติมไป 14,000 อ่ะครับ 14,000 เพชรอ่ะคือแบบเต้นแป๊บเดียวอ่ะยังไม่ได้โชว์เลย อันนี้คือแบบเต้นนานมันก็น่ารักดีนะครับเป็นการเต้นโอ้แต่เต้นพร้อมกันเนี่ยโอ้โหแบบน่ารักมากนะครับสำหรับท่าทางนี้แบบหลายๆคนถูกใจแน่ผมว่าหลายๆคนเติมเพราะ ตัวท่าทางนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับใครเติมเพราะท่าทางก็คอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับทีนี้มาดูต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับนี่ก็คือจะเป็น skin airboard นะครับไม่มั่นใจว่ามันคืออะไรคุณผู้ชมครับเป็นกระจกหรือเป็นอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะครับคุณผู้ชม ก็ประมาณนี้เลยทีนี้มาดูต่อไปกันเลยแล้วกันนะครับนี่ต่อเนื่องเลยนะครับมีเศษคริสตัลมีตัวหินแปลงร่างแล้วก็จะเป็นตัวนี่เลยนะครับจะเป็นตะเกียงวิเศษนั่นเองนะครับตะเกียงวิเศษของอลาดินนั่นเองนะครับนี่ก็ถูแล้วจะมีของวิเศษออกมาหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องรอดูในของเดือนตุลาคมนะครับคุณผู้ชมครับ และต่อไปจะเป็นร่มชูชีพนั่นเองนะครับสีขาวตัวนี้เลยนะครับแล้วก็จะเป็นชุดผู้ชายที่เรารอคอยนะครับชุดอลาดินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมครับนี่เขาเรียกว่าอะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ตั้งชื่อว่าอลาดินนะครับมันก็น่าจะเป็นอลาดินแหละเพราะมันมีตะเกียงวิเศษนะคุณผู้ชมครับ ก็จะเป็นธีมแบบสีฟ้าขาวนะครับตัวนี้แล้วก็มีแบบสีชมพูเข้ามาด้วยนะครับเป็นไงคุณผู้ชมครับชอบหรือเปล่านะครับทั้งผู้ชายและผู้หญิงก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะคุณผู้ชมครับผมบอกได้เลยว่าโอ้โหก็สวยนะผมว่าก็สวยดีก็เท่ดีน่ารักดีนะครับก็เป็นไงกันบ้างนะครับสำหรับสิทธิ์ขั้นสูงของเดือนตุลาคมนะครับก็จะเป็นสิทธิ์ขั้นสูงเกี่ยวกับอลาดินนั่นแหละก็ชอบไม่ชอบหรือยังไงก็คอมเมนต์ไว้หน่อยละกันนะครับคุณผู้ชมครับก็อย่างที่บอกเลยปกคลิปก็คือเราจะมาพาไปดูเป็นตัวคาตานะใหม่ด้วยนะครับเรียกได้ว่าจะมีคาตานะเข้ามาใหม่นะครับนั่นก็คือจะเป็นคาตานะขนไก่ขนนกนั่นเองนะครับจะเป็นตัวเหมือนปีกนกนั่นแหละคุณผู้ชมครับก็คือจะเป็นกางเกงธีมกางเกงตอนนี้ก็คือจะมีใส่มาในคาตานะแล้วนะครับไม่แน่นะครับอนาคตจะมีแบบหมัดขนไก่หมัดขนนก <laughs> ไม่รู้นะครับคุณครับแต่ว่าอันนี้สวยจริงนะครับเดี๋ยวจะสวยยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับนี่เลยนะครับคุณผู้ชมครับจะเป็นคาตานะขนนกนั่นเองนะครับก็คือจะเป็นคาตานะ Angelical นั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวสีฟ้าแล้วก็มีเอฟเฟกต์เหมือนขนนกเนี่ยโปรยอยู่นั่นเองนะครับแบบกระจายอยู่นะครับเนี่ยก็จะเป็นดาบแบบสีขาวนะครับสีขาวฟ้านะครับแล้วก็เห็นไหมโหโคตรเท่นะครับเรียกว่าเป็นเหมือนแบบ ตัวคาตานะนางฟ้าอะไรประมาณนี้แล้วครับ Angelical อะไรประมาณนี้โหสวยมากเลยนะครับอันนี้ผมแบบรอเลยนะครับสำหรับการเข้ามาของคาตานะตัวนี้นะครับเรียกได้ว่าเตรียมตังค์ไว้เลยนะเตรียมเพชรไว้หรือยังเอ่ยนะครับก็เตรียมตัวไว้เลยสำหรับคาตานะใหม่นะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ทิ้งท้ายไว้แค่นี้เลยแล้วกันนะครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วบ๊ายบายครับเป็นไงบ้างโคตรสวย
It's from.